ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่จะสอบ onet นะครับ มาดูแนวข้อสอบข้อที่ สิบสาม
จริงๆก็คุยคุยกันได้ก็คุยกันดีๆ
ลิซ่า ซื้อตุ๊กตาลาบูบูโดยใช้บัตรส่วนลด
เมื่อวาน
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากราคาป้าย หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าลิซ่านำตุ๊กตาลาบูบูนี้ไปขายต่อ
ก็ยังว่า
ที่ประเทศเกาหลีนะครับ ในราคา
หนู
เจ็ดพันยี่สิบบาท
หนูสังเกตว่า
ลิซ่าจะได้กำไรร้อยละเท่าใดนะครับ
ที่เขามาเว้ากันที่เขาเว้าที่เขาที่บอก
เราต้องมาดูก่อนว่าลิซ่านี่ซื้อ
ที่เขาก็
ตุ๊กตานี่โดยใช้บัตรส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก่อนหน้านั้นก็คุยกันแล้วว่าเออมีปัญหา
แสดงว่าลิซ่านี่ซื้อมากี่บาทนะครับ
หนูคิดว่านะแต่ตอนนั้นหนูยังบ่ออกตัวไปบอก
พูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์เรื่องร้อยละนะครับ ถ้าราคาเต็มเลยราคาทั้งหมด
ที่แรกคือ ที่แรกเลี้ยวเบิ่งหน้ากัน
เขาจะคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คิดว่าแต่ก็บ่คิดว่า
พอคิดเป็น
เนี่ยก็คือแต่ละคนนี่คือตัวแปร
ทั้งหมด
เป็นของเรา
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอได้ส่วนลดแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าซื้อ เจ็ดสิบ
หนูไม่รู้เลย
ซื้อแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยังว่าแบบนี่แหละเขาก็ฮู้แล้วว่า
เรารู้แล้วว่า
แล้วก็สิบ่กล้าเข้าไป
ราคาทั้งหมด
แม่นบ่เว้า
คิดเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาบอกว่าจากราคาป้ายก็คือ
สิได้อาย
ราคาทั้งหมดนะครับ
จ้ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงิน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ แต่เขาซื้อไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะคิดเป็นเงินเท่าไหร่
สังเกตตอนที่ไป
ก็ แปดสิบ
งานครูใช่ไหมมันมันเป็นก่อนหน้านี้แล้วที่แกอ่างหน้าตาแกไม่มาสังเกตก็คือมันเริ่มตั้งแต่วันนั้นที่แบบแกก็รู้ความรู้สึกมัน
แป๊บหนึ่งนะครับ
แม้ว่าเหลียวเห็นว่าใครแต่แกก็พยายามทำท่าเดินเฉยแต่พอเขามาหาครูน่ะเอออยากให้ห้องเหมือนกับว่าตัวเองก็แบบ
เราก็จะเอา
อายบ่กล้าเข้ามาน่ะ
แปดสิบ นะครับ มาคูณกับฝั่งตรงข้ามนะครับ
ตอนนี้เป็น
แปดสิบ คูณกับ หกเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ
หนูเลยบ่ได้หนูเลย
เสร็จแล้วก็มาหารกับ
มัน
หนึ่งร้อย นะครับ
ก็เลยเอาเอาทางเขาด้วยค่ะหนูเอิ้นผู้บริหารแกคือเลยว่า
เจอเลขศูนย์ตัดทอนนะครับ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์
มันก็ยังยังพูดกันได้นะ
นะครับ เหลือ แปด คูณกับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับก็ตั้งคูณ
พักหนึ่งแต่ว่า
หกเจ็ดห้า คูณ แปดครับ
หนึ่งแต่ว่าเขาก็คือถามตัว
แปดห้า สี่สิบ แปดเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหก เป็น หกสิบ นะครับ แปดหก สี่สิบแปด
ที่ผิดกันนั่นแหละแต่เพราะว่าเราไม่
สี่สิบแปด
ตามขั้นตอนมันก็เลยว่ามันต้อง
เป็นห้าสิบสี่นะครับ
แหน่ มันคิดถึงว่าเออมันต้องทำ
แสดงว่า
เดี๋ยวมันต้องทำอย่างเงี้ย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลิซ่าซื้อนี่คิดเป็นเงิน
ง่ายๆขึ้นแล้ว
ห้าพัน
ในความคิดเรา
สี่ร้อย บาทนะครับ
มันบ่ง่าย
ห้าพันสี่ร้อย บาท เขาซื้อ ห้าพันสี่ร้อย บาท แล้วลิซ่านำเอาตุ๊กตาลาบูบูนี่ไปขายต่อที่เกาหลีในราคา เจ็ดพันยี่สิบ บาท ลิซ่าได้กำไรต้องคิดเป็นบาทก่อนนะครับ ลิซ่าไปขาย เจ็ดพัน
มันบ่
จากทุน ห้าพันสี่ร้อย
ถามยอดผ้าป่ายัง
เอามาลบกันก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นกำไรเป็นจำนวนบาทนะครับ
สิบ
ก็
ซึ่งบ่รู้เรื่องเลย
เอา เจ็ดพันยี่สิบ ตั้งลบด้วย
เกียไม่ได้รู้เรื่องที่
ห้าพันสี่ร้อยนะครับ
ไป เฮ็ดงานเราต้อง
เหลือ ศูนย์ เหลือ สอง
เราต้องรู้
อันนี้ไปยืม
แต่เราต้อง
ก็จะเหลือ หก
คือ
เหลือ หนึ่ง
ณตอนนี้
แสดงว่า
แต่เราต้องรู้
ลิซ่าได้กำไร
คันเรารู้คันเรารู้จริงชนะเรา
กำไร หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทครับ แต่เขาถามหาว่าลิซ่าได้กำไรร้อยละเท่าใด
เหมือน สุรีนะพี่เลนะ
เราต้องเอาจำนวนบาทไปคิดเป็นร้อยละครับ
ยังถามความคิดเห็นเรามาสิ
เวลาคิดเป็นร้อยละนะครับ คิดยังไงนะครับ ห้าพันสี่ร้อย อันนี้คือทุนนะครับ ให้เราเอากำไรนะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะ คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ หารด้วยจำนวนทุนนะครับ ทุนก็คือ ห้าพัน
เอาแล้วคนเออแล้วคนถามใช่นั่นแหละแล้วมันนี่ก็เพิ่นว่า
สี่ร้อยนะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยทุนนะครับ
เห็นว่าเออ
คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยทุนนะครับ
ถามความ
เสร็จแล้วก็ตัดทอนครับ
มันก็
ศูนย์ตัวนี้ตัดศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ตัดศูนย์นะครับ
แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ
เหลือ หนึ่งพัน
ไม่ได้มีการแก้
หกร้อยยี่สิบ หารด้วย
เกียไม่ได้
ห้าสิบสี่
แต่ทำทำงานไม่เข้าใจ
ตั้งหารเลยก็ได้นะครับ
นะ
ตั้งหารเลยก็ได้ หรือถ้าไม่ตั้งหารเลยเราตัดทอน
นะ
สังเกตว่ามันเป็นเลขคู่ เป็นเลขคู่
เด็กน้อยเขาบ่รู้ดอก
เราเอาสองตัดทอน สองตัดทอนก็คือการแบ่งครึ่งนะครับ
ประมาณนี้
แบ่งครึ่งของ ห้าสิบสี่
เป็นแบบ
นะครับ แบ่งครึ่ง ห้าสิบ จะได้ ยี่สิบห้า
รู้แต่ว่า
ครับแบ่งครึ่ง สี่
เท่าใด
ก็จะได้ สอง ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ดนะครับ
เอาตอนนั้นเขาก็บ่เป็นการเพราะว่าเขาบอกว่าให้เราแม่นบ่
ยี่สิบเจ็ด อันนี้แบ่งครึ่ง ครึ่งของ หนึ่งพัน ก็จะเป็น ห้าร้อย
แม่บอกในที่ประชุมว่า
นะครับ ครึ่งของ หนึ่งพัน เป็น ห้าร้อย
แม่
ครึ่งของ หกร้อย เป็น สามร้อย นะครับ ครึ่งของ ยี่สิบ ก็เป็น สิบ
หยังด้วย
ก็จะได้
แม่เขาก็หา
แปดร้อยสิบ
ว่าขึ้นมาหลาย
นะครับ
ห้าร้อยเจ็ดสิบนี่น้าสาวก็บอกประมาณนี้นะคือบ่ขึ้นให้น้อง
เราก็จะได้
เออเอาส่ำนี้
แปดร้อย
จั่งซี้นะ
อ่า
คืออันนี้ก็
สิบ
เข้าข้างเขาอยู่
หารด้วย ยี่สิบเจ็ด ครับ
อันนี้ก็น้าสาวเลาก็เว้านำ เลาสิส่งตอนนั้นคือ
ยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวขอ
อะไรได้ แปดสิบเอ็ด ก่อนก็ได้นะ ตั้งหาร
ถ้าเราไม่รู้ได้ยังไงเรามีรหัสเข้า LINE Official
ยี่สิบเจ็ด
จั่งใดเราก็ต้องรู้
ถ้า ยี่สิบเจ็ด สอง ก็จะเป็นประมาณห้าสิบยี่สิบเจ็ด
หนูก็มี
สาม อ่า ลอง ยี่สิบเจ็ด สาม ดูนะครับ
ใจ เลาตกใจ
ก็ลองตั้งคูณ ยี่สิบเจ็ด คูณ สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม สอง หก เจ็ด แปด เนี่ย เห็นไหม
เอาเอา
แสดงว่า ยี่สิบเจ็ด สาม เป็น แปดสิบเอ็ด ลบออกเหลือ ศูนย์
ส่วนไหนเป็น
ศูนย์ ตัวนี้ยังไม่ได้หาร เอาขึ้นมาเติมนะครับ
เป็นนักเรียน
แสดงว่าหารกันเสร็จแล้วเหลือ สามสิบ เพราะฉะนั้น ลิซ่าก็จะได้กำไรที่ สามสิบ
เพราะว่า
เปอร์เซ็นต์
ผมบ่เห็นหน้าเป็น
นะครับ หรือ ร้อยละ สามสิบ นั่นเองนะครับ เวลาไปตอบมันเป็น แบบเติมคำตอบ เราก็จะเติม ตอบเป็น ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับ แล้วก็ฝน ศูนย์ สาม ศูนย์ ตามจำนวนช่องนะครับ เป็นหลักร้อยหลักสิบหลัก หน่วยนะครับ ก็อย่าลืมเติมศูนย์ข้างหน้าตรงที่เป็นหลักร้อยด้วยนะครับ
นั่นแหละเลาสิคิดว่า